เราดูผ้าทอสองร้อยห้าสิบตะกอตอนนี้เรามาดูผ้าทอ เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยตะกอเจ็ดร้อยตะกอกันบ้างนะคะมาดูวิธีทำกันเลยลายนะคะลวดลายก็ ประมาณนี้ วิธีทำก็ประมาณนี้ต้องมีความอดทนขนาดไหนทุกท่านดูนะคะ อันนี้เม็ดละหนึ่งแสนค่ะ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่ากี่เดือนนะ
สองเดือน
สองเดือนสองเดือนขึ้นไปนะคะ ต่อวันเนี่ยทำได้แค่ห้าเซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน
ช่วงหน้านางได้สองเสียงต่อวัน
อะไรนะ
ช่วงหน้านางเขาอะช่วงเชิง
อ่ะ ค่ะ
จะได้น้อยกว่านี้ค่ะ
สอง อ๋อเชิงใช่ไหม
ใช่
ช่วงหน้านางจะได้ประมาณสองเซนติเมตรต่อวัน
สองเสียงต่อวันค่ะ
โอ้
ช่วงหน้านางจะยาก
เมื่อกี้เราเห็นอ่าคนทอแล้วก็มีคนเก็บลายซ้ายขวาอันนี้พิเศษนะคะเราจะเห็นคนข้างล่างด้วยเห็นไหม ฮัลโหล แน่ไปมุดอยู่ข้างล่างอีกนะคะ โอ้มหัศจรรย์จริงๆนะคะหมู่บ้านท่าสว่าง ของอาจารย์วิระใช่ไหมคะ
วีระธรรม
อาจารย์วีระธรรม สุรินทร์มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะให้เราได้ชมมากมายเลย แห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดเช็คอินที่เรามาสุรินทร์แล้วถ้าเรามาไม่ถึงบ้านท่าสว่างนี่ถือยังถือว่ายังมาไม่ถึงสุรินทร์เลยนะทุกท่าน สำนักทราเวลพาทัวร์วันนี้ก็จะมาพาไปเที่ยวหมู่บ้านท่าสว่างนะ ไปดูวิธีการทอผ้า ตรงนี้คาดว่าเชื่อว่านะคะเป็น ทอผ้าให้กับทางในวัง ให้พ่ออยู่หัวแม่อยู่หัว ของไทยเรานะคะ ดูลายก่อนนะทุกท่านงามสง่ามาก โอ้แล้วคนเก็บลายนะคะเจ็ดร้อยตะกอ ทอถึงกี่โมงคะยาย
ห้าโมง
ห้าโมงเย็นก็กลับเลย
จ้ะ
อ๋อ ก็ตามหน้าที่ของเราเนาะ ต้องใจเย็นป่านไหนเนาะถึงจะได้ขนาดนี้อันนี้ผ้าไหมแท้ๆเลย
ไหมแท้
ผ้าไหมแท้ๆเลย โอเคขอบคุณมากนะคะ